มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งจริงๆนะโยม ที่ใช้มีดแทงคนอื่นเขา แล้วก็กลับมาถามเขาว่า เป็นอะไรมากไหม ในช่วงบางอารมณ์ของคนนะโยม การที่คิดจะทิ่มแทงคนอื่นด้วยคำพูดทิ่มแทงด้วยวาจาทิ่มแทงด้วยสายตาทิ่มแทงด้วยกิริยาทิ่มแทงด้วยการใช้พรรคพวก เข้าไปทิ่มแทงคนอื่นเขา บางอารมณ์เนี่ย มันก็ทำแบบนั้นจริงๆนะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ย หมดพรรคหมดพวกหมดยศหมดศักดิ์ สิ้นดีทุกอย่าง การที่จะต้องกลับมาสำนึกว่าครั้งหนึ่งเคยทิ่มแทงคนอื่นไว้เนี่ย มันจะเหมือนกับมีมีดอีกเล่มหนึ่งเนี่ยที่มาแทงตัวเองแทงซ้ำแทงซ้ำแทงซ้ำ แทงตัวเองซ้ำซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก การที่ไปทิ่มแทงคนอื่นไว้แล้วไปถามเขาว่าเป็นอะไรมากไหม มีคนประเภทนี้แบบนี้อยู่จริงๆบนโลก ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้อารมณ์ชั่ววูบหรืออารมณ์บางอารมณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าการแย่งชิงยศแย่งชิงทรัพย์แย่งชิง อะไรที่พอจะแย่งชิงกันในโลกนี้เนี่ย พอถึงวันหนึ่งขึ้นมาจริงๆพอจิตสำนึกของเรามันเติบโตขึ้นมาณจุดจุดหนึ่ง ตรงนั้นแหละโยมจะมีมีดอีกหลายเล่มที่มาทิ่มแทงตัวเอง ว่านาทีนั้นเนี่ย ทำไมถึงทำคนอื่นเขาได้ขนาดนั้น และจะรู้สึกเจ็บปวดไปยันตาย และลมหายใจสุดท้ายไม่แน่นะ มีดเหล่านี้ที่เคยแทงคนอื่นไว้มันอาจจะกลับมาทิ่มแทงจิตวิญญาณของตัวเองจนไปสู่ทุคติ ตกนรกไปก็ได้เห็นมีดวันนี้ก็ขอเป็นข้อคิด สักนิดหนึ่งขอเจริญพรเป็นกำลังใจ